เดี๋ยวสิพาเยี่ยมชมเด้อนี่เริ่มจากบ้านพ่อยิ่งหน่วยเด้อนี่พ่อยิ่งหน่วย เขาเฮ็ดทางใหม่เขาตีเส้นใหม่ ออกจากบ้านพ่อยิ่งหน่วยตีเฮ็ดบักพริก พาชมบ้านเฮาว่ามันสิเจริญส่ำใดนี่เขามีการ ตีเส้นถนนอย่างงามเลย ลาดยางใหม่พร้อมนี่บ้านผู้ใดบุนี่ นี่ก็หม้องก่อสร้าง นี่ ชมนากาแฟสด นี่ร้าน หมูกระทะ ร้านไผ่เลาะนี่ว่าเปิดเลยป้ายกระตุดแล้ว ป้ายไผ่เลาะพาณิชย์รุดแล้ว อันนี้แยก นี่ก็ตีเส้นจราจรอย่างดีเลยตอน แต่ว่ามีไฟถนนว่ะ หม้องนี้แม่ทีผู้ใดมานี่ มีแมคโครจอดแต่ว่าหลายคันนี่ สองสามคันแมคโครจอดอยู่นี่ รถแมคโคร ติดที่พญาพ้วย นี่มันคือปลายุค่าเขาด้วยบัดนี่ เห็นชัดบ่ โอ้ย ที่ตัวนี้ ข้างในบ่ค่อยงามปานใดงามแต่ข้างนอก เอาเปิดแฟลช ไป สวน สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอ้า <laughs> ไม่เช่นคือปากก็บอก ปานผู้จักกัน โอ้ยไปไหม ลกหญ้าเข้ากันนะ